ตอนที่1เจียนตัว ข้าดูดวงดาวบนท้องฟ้ายามค่ำคืนแล้ว ลูกของเจ้าน่ะเป็นอัจฉริยะในทวีปป่าและหน้าที่ที่จะกอบกู้โลกจะต้องอยู่ที่เขาจางอยู่ซึ่งสวมชุดสีม่วงมองสองพ่อลูกที่อยู่ตรงหน้าอย่างจริงจังระคนเจ็บปวดใจอัจฉริยะเช่นนี้กลับเลือกสำนักเฉินกวงไม่เท่ากับเป็นการทำลายพรสวรรค์ของตัวเองหรือ ท่านอาจารย์ เจ้าคิดว่าลูกของข้าเป็นอัจฉริยะเช่นนั้นหรือชายวัยกลางคนพูดด้วยสีหน้าตื่นเต้นเคียงข้างลูกชายวัย12ปีของเขา จางอยู่พยักหน้าและพูดขึ้นมามันไม่ง่ายเลยที่จะพบเด็กที่มีพรสวรรค์เช่นเจ้าได้ ดังนั้นข้าจะแนะนำที่ที่ดีกว่านี้ให้กับเจ้า เมืองชนบทเช่นนี้ยังมีที่ที่ดีกว่าสำนักเฉินกวงอีกหรืออาจารย์เร็วเข้าบอกข้ามาทีว่าจะไปที่นั่นได้ยังไง จางอยู่กล่าวอย่างไม่รีบร้อนด้วยท่าทางผู้เชี่ยวชาญว่าเดินตามถนนนี้ไปทางตะวันตกประมาณ6ลี้ ไปตามทางตะวันตกประมาณ6ลี้ชายวัยกลางคนมองไปที่จางอยู่ด้วยสีหน้าสงสัย ไม่ใช่ว่านั่นเป็นสำนักคังเฉียงหรือไง ใช่มันก็คือสำนักคังเฉียง เมื่อได้ยินชื่อสำนักคังเฉียงชายวัยกลางคนที่ยิ้มด้วยความตื่นเต้นเมื่อครู่ก็เปลี่ยนสีหน้าเป็นใบหน้าที่เย็นชาออกมาแทบจะทันทีเขาลากลูกชายวัย12ปีของเขาวิ่งออกไปอย่างรวดเร็วราวกับกลัวว่าจะถูกจางอยู่ตามตื้อ เฮ้อหนีไปอีกรายแล้วถ้านับครั้งนี้ก็โดนปฏิเสธมากกว่า31ครั้งแล้วแค่การรับสิทธิ์ทำไมมันถึงได้ยากเย็นขนาดนี้นะจางอยู่มองไปที่กลุ่มผู้คนและถอนหายใจออกมาด้วยความกลัดกลุ้ม หลังจากที่กุมขมับแล้วจางอยู่ก็เงยหน้าขึ้นมองดวงอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินพร้อมกับแสดงสีหน้าเหนื่อยล้าถ้าก่อนค่ำวันนี้ยังไม่ได้ลูกศิษย์เลยสักคนภารกิจคงล้มเหลวแน่อาจจะพูดได้ว่าเขาเหลือเวลามากที่สุดอีกแค่1ชั่วโมงเท่านั้น พูดกันตามตรงก็คือจางอยู่ไม่ใช่คนของทวีปป่าแต่เป็นผู้อำนวยการของมหาวิทยาลัยระดับ3ที่โลกเพื่อที่แก้ไขปัญหาให้นักเรียนเขาได้วิ่งวุ่นตลอดวันจนในที่สุดอาการป่วยก็กำเริบและเสียชีวิตจากการทำงานหนักจนเกินไปพอตื่นขึ้นมาอีกทีก็มาโผล่ที่ต่างโลกแล้ว เจ้าของร่างนี้เองก็ชื่อว่าจางอยู่เขาไม่ได้มีฐานะธรรมดาธรรมดาแต่เป็นถึงเจ้าสำนักคังเฉียง แต่ตัวตนนี้ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรนัก เนื่องจากบิดาของจางอยู่อย่างจางเฮ่าหลันได้หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อ7ปีก่อนสำนักคังเฉียงจึงตกต่ำลงในเวลาไม่นานอาจารย์ที่ปรึกษากว่า100คนและลูกศิษย์หลายพันคนก็พากันแยกย้ายออกจากสำนักแม้แต่ทักษะและเคล็ดวิชาระดับสูงในหอหนังสือก็พล่อยหายไปด้วย ดังนั้นทั้งสำนักคังเฉียงตอนนี้จึงถือว่าล่มสลายไปแล้ว มีเพียงสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ก็มีแค่สุนัขที่ชื่อว่าเสี่ยวเฉียงซึ่งพ่อเขาได้นำมาเลี้ยงไว้เมื่อ8ปีก่อน อันที่จริงแล้วในฐานะที่เป็นผู้ฝึกยุทธรุ่นเยาว์ฉีส่วนขั้นที่4ขอเพียงแค่จางอยู่ยินยอมสำนักไหนก็เต็มใจที่จะอ้าแขนรับเขาแม้กระทั่งอบรมเขาให้เป็นศิษย์หลักแต่โชคร้ายที่บุรุษผู้นี้ดื้อด้านและหัวแข็งไม่ยินดีที่จะไปเข้าร่วมกับขุมกำลังอื่นเขายังคงอยู่สำนักคังเฉียงต่อไปและพยายามอย่างเต็มกำลังที่จะกอบกู้ชื่อเสียงของสำนักต่อคังเฉียงให้ฟื้นคืนกลับมา แต่น่าเสียดายที่ตลอดเวลา7 ปีที่ผ่านมาจางอยู่ไม่สามารถรับศิษย์หรือแม้แต่ครูฝึกได้เลยสักคน อยู่มาคืนหนึ่งจางอยู่ที่กำลังหมดหวังเรื่องการรับศิษย์เข้าสำนักได้หยิบเหล้าขึ้นมาดื่มเพื่อบำบัดความเศร้าผลคือเขาเมามาอย่างมากและถูกจางอยู่ที่ทะลุมิติมาจากโลกยึดครองร่างแทน เมื่อจางอยู่จากโลกปัจจุบันตื่นขึ้นมาก็มีเสียงเหมือนปัญญาประดิษฐ์ดังขึ้นมาในหัวระบบเจ้าสำนักทำงาน ก่อนที่จางอยู่จะได้ตอบโต้เสียงในหัวก็ดังขึ้นมาอีกครั้งดูจากสภาพปัจจุบันของ host ภารกิจแรกได้ถูกมอบหมาย หน้าที่หลักรับศิษย์ไม่กำหนดพรสวรรค์ ตึกสูงหมื่นฟุตก่อตั้งบนที่ราบสำนักที่ยอดเยี่ยมล้วนมาจากการไม่มีอะไรค่อยๆก่อร่างสร้างขึ้นทีละเล็กทีละน้อยมีลูกศิษย์จึงจะเรียกว่าสำนักมีสำนัก host จึงจะกลายเป็นเจ้าสำนักที่แท้จริง รางวัลมองทะลุ เวลาจำกัด12 ชั่วโมง หากภารกิจล้มเหลวไม่มีบทลงโทษ ใช้เวลาทั้งเช้ากว่าที่จางอยู่จะเข้าใจและรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาไม่สนแม้แต่เรื่องกินอาหารเช้ารีบวิ่งลงไปที่ถนนเพื่อรับสมัครสิทธิ์ผลก็คือเพียงแค่ได้ยินชื่อสำนักคังเฉียงทุกคนต่างพากันหลบหลีกราวกับเจอเทพการโรคท่าทางตอนหลบหนีราวกับชิงชังที่ไม่มีขางออกมามากกว่านี้ มันมีเวลาเหลือเพียงแค่ชั่วโมงเดียวสำหรับภารกิจนี้จางอยู่ยังไม่อาจจะรับสิทธิ์ได้เลยแม้แต่คนเดียว สำนักอื่นทำเพียงแค่รอที่สำนักก็จะมีคนไปขอเข้าร่วม แต่เจ้าสำนักอย่างข้ากลับมารับสมัครด้วยตัวเองแต่กลับไม่มีผู้ใดอยากเข้าร่วมด้วยเลย จางอยู่รู้สึกท้อแท้อย่างมาก ดูเหมือนว่าวิธีปกตินั้นจะไม่ได้ผล งั้นคงต้องใช้วิธีหลอกลวง ตอนที่จางอยู่กำลังคิดวิธีการหลอกคนอยู่นั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา ขอโทษที่รบกวนเจ้าช่วยบอกได้หรือไม่ว่าสำนักเฉินกวงไปทางไหน เมื่อเงยหน้าขึ้นมามองก็พบกับเด็กสาวที่สีหน้าดูซื่อๆผู้หนึ่งนางอายุประมาณ 14-15 ปีนางดูเหมือนดอกไม้ตูมที่ดูลึกลับและขี้อาย เสียงนั้นอ่อนนุ่มและเบาใบหน้าของนางค่อนข้างน่ารักซึ่งทำให้คนอดไม่ได้ที่จะอยากปกป้องนางเอาไว้ ตาของจางอยู่เป็นประกายขึ้นมากำลังสับงกก็พบหมอนแล้วความหมายคือกำลังคิดวางแผนการอะไรบางอย่างแล้วบังเอิญได้จังหวะพอดี ถ้าหลอกเด็กสาวคนนี้ได้พาไปยังสำนักคังเฉียงเขาก็จะทำภารกิจของตัวเองให้เสร็จสิ้นได้ ตอนนั้นเองบทบาทจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่จางอยู่เคยดูที่โลกก่อนก็ปรากฏขึ้นมาในหัวของเขาเขาแสดงท่าทีเย็นชาออกมาและพูดขึ้นเบาๆเจ้าจะไปที่สำนักงั้นหรือสำนักเฉินกวงนั้นเป็นสำนักคังเฉียงเองก็เป็นสำนักจางอยู่คิดในใจอย่างเจ้าเล่ห์ เด็กสาวพยักหน้าด้วยท่าทีเอียงอาย นางดูเหมือนไม่ค่อยได้พูดคุยกับคนแปลกหน้าโดยเฉพาะชายหนุ่มผู้หล่อเหลาอย่างจางอยู่ถึงแม้ว่าเขาจะดูเย็นชาแต่นั่นก็ทำให้นางไม่กล้าที่จะถามต่ออีก งั้นก็ไปกันตัวข้าเองก็เป็นครูฝึกข้าจะพาเจ้าไปเองจางอยู่มองไปที่เด็กสาวและหันกลับก่อนจะเดินออกไป ในฐานะคนเพียงคนเดียวที่อยู่ในสำนักคังเฉียงเขาเป็นทั้งเจ้าสำนักและครูฝึกแต่คำที่ว่าครูฝึกที่ออกจากปากเขานั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอันใดกับสำนักเฉินกวงเลย ได้ เด็กสาวแปลกใจเล็กน้อยนางไม่คิดเลยว่าแค่หาคนถามทางบนถนนจะบังเอิญพบกับครูฝึกของสำนักเฉินกวงเข้า เมื่อเห็นว่าจางอยู่เดินหายไปในฝูงผู้คนนางก็ไม่มีเวลาให้มัวคิด นางรีบเดินตามไปในทันทีเพราะกลัวว่าจะพลัดหลงกัน หลังจากนั้นสักพัก ชายหนุ่มในชุดขนสัตว์ได้เดินออกมาจากศาลาชีเบ่าไม่ห่างออกไปไกลนักเขามองซ้ายมองขวาก่อนจะคิ้วขมวดเล็กน้อยเด็กสาวผู้นี้ นางวิ่งไปไหนกันไม่ใช่ว่านางควรจะไปที่สำนักเฉินกวงหรือไงเขาไม่ได้กังวลเรื่องความปลอดภัยของนางในเมืองห่างไกลความเจริญเช่นนี้คนที่กล้าหาเรื่องคนตระกูลอู่นั้นไม่เคยมีแม้แต่ผู้เดียว หลังจากที่มองไปรอบๆจนแน่ใจว่านางได้จากไปแล้ว เด็กหนุ่มที่ถือกล่องของขวัญก็มุ่งหน้าไปยังสำนักเฉินกวงทันที ป่าทึบแห่งนี้เป็นพื้นที่รกร้างที่ใหญ่ที่สุดของทวีปป่าเมืองฮวงตั้งอยู่บนภูเขาฝั่งทิศตะวันออกของป่าทึบซึ่งสถานที่ที่เชื่อมระหว่างเมืองฮวงกับป่าทึบก็คือที่ตั้งของสำนักคังเฉียง ในอีกความหมายหนึ่งก็คือสำนักคังเฉียงตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกของป่าทึบซึ่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์นั้นมีเอกลักษณ์และหายากมาก หลังจากที่เดินขึ้นมาบนบันไดหินได้สักพักจางอยู่ก็หยุดและถอนหายใจออกมาก่อนจะหันกลับช้าๆแล้วพูดขึ้นเรามาถึงแล้ว